สวัสดีค่ะ วันนี้สวรรค์จะพามาเที่ยวพญาเต่างอยนะคะ พญาเต่างอยตรงนี้ก็ ของแท้ ค่ะพญาเต่างอย เดี๋ยวหา ไม่นะ นี่เป็นเต่างอยนะคะ จะเป็นหน้าผาพญาเต่างอยนะคะเนาะนี่ก็เป็นถนนผ่านจากบ้านห้วยหวดไป บ้าน โคกกลางนะคะ เดี๋ยวรถมาเฉียว หลบก่อนแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตนะคะ ถ้ารถวิ่งมาทางนี้ก็จะ อะไรนะคะ มีสัญญาณไหมเนาะคะเนาะ ถ้ารถวิ่งมาทางนี้ก็จะบีบแตรให้ที่นี่ตลอดนะคะ นี่ก็จะเป็นโขดหินพญาเต่างอยนะคะ เดี๋ยวสวรรค์จะพาขึ้นไปชมพญาเต่างอยค่ะ รถวิ่งแรงจัง เฮ้ยรถวิ่งไวจัง เวียนหัวแล้วค่ะเนี่ย พาขึ้นไปดูเนาะ ค่ะเนาะ เดี๋ยวก่อน ดูได้ไหม